ไปใส่ไหม
สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับร้าน SKP Music Shop นะครับผมพี่เจนะครับจะพาน้องๆนะครับมาดูกลองพาเหรดที่ใช้ในโรงเรียนในวงเมโลเดียนนะครับผมในราคาประหยัดโดยโรงงาน CMC ฝีมือการผลิตของคนไทยคุณภาพการส่งออกระดับโลกจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับผม นะครับตัวนี้นะครับสเปคนะครับจะเป็นกลอง snare ขนาดหน้ากว้าง สิบสี่ นิ้ว นะครับก็จะมีให้เลือกอยู่สองสีนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับโดยจะแยกเป็น สี่ หลักแล้วก็ หก หลักนะครับเดี๋ยวมาดูตัวรุ่นสีขาวก่อนนะครับผมสเปคนะครับจะเป็นไม้ body เหมือนกันเพียงแต่ว่าตัวนี้จะมีการหุ้มสีขาวตัวนี้จะหุ้มสีฟ้านะครับแต่จุดที่แตกต่างนะครับผม สีฟ้ากับสีขาวก็คือตัวนี้ครับ คันโยกของสาย snare นะครับผมอันนี้จะเปิดปิดได้ แต่ในรุ่นของสีฟ้านั้นจะเปิดปิดไม่ได้แต่ จะทำการตึงได้อย่างเดียวนะครับผม ส่วนขอบกลองนะครับจะเป็นขอบเหล็กสีแดงลายธงชาติอันนี้เหมือนกันนะครับผมสำหรับรุ่นสีฟ้าก็มีทั้งสี่หลักและหกหลักเช่นกันนะครับผมสำหรับเรื่องราคานะครับผมสีขาวก็ จะราคาต่างกับสีฟ้าอยู่นิดหน่อยนะครับผมไม่กี่ร้อยนะครับ ตัวนี้ ของแถมให้มาเหมือนกันเลยหนึ่งก็คือนี่แหละครับไม้ตีกลอง หนึ่งคู่ แล้วก็ สายสะพาย ที่เป็นผ้า นะครับ ก็จะมีจุดยึดเกี่ยวตรงนี้แล้วก็มายึดที่ตัว หลักกลองนะครับผม ให้น้องๆได้ใช้งานนะครับผมส่วนตัวสาย snare เดี๋ยวเจจะพลิกให้ดูนะครับ สาย snare ด้านล่างนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น จุดยึด ของสาย snare นะครับผม ส่วนตัวหลักนะครับก็จะเหมือนกันก็คือเป็นเกลียวยาวนะครับ แล้วก็จะมีตัว กุญแจตึงหน้ากลองให้หนึ่งอัน นะครับทุกตัว ก็จะเหมาะสำหรับน้องๆนะครับผมโรงเรียนประถมวงเมโลเดียนนะครับที่ต้องการกลอง snare ในราคาประหยัดนะครับผมราคาประมาณ สองถึงสามพัน บาท นะครับผมตัวนี้สำหรับลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือว่าบุคคลทั่วไปนะครับที่สนใจอยากทำวงนะครับผมก็สามารถสอบถามกับทางร้านได้ว่าจะเป็นขอใบเสนอราคาหรือทำงบนะครับทางร้านก็จัดให้ได้ตามงบประมาณที่ลูกค้ามีนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
S K P Music Shop, S K P Music Shop.